ข่าวหนึ่งครับทุกคน หลังจากที่นายกเศรษฐานะครับโดนศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหชาวบ้านครับ ต่างพากันโพสต์นะครับ ถามถึงเงินดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาทครับทุกคนว่าเอ๊ะสรุปแล้วจะไปยังไงต่อจะได้หรือเปล่า และซึ่งบางคนตอนนี้มีการลบแอปพลิเคชันทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนเข้าไปครับทุกคนก็พบว่าได้แบบว่าไม่มีสิทธิ์นะครับทุกคนเข้าใช้แอปพลิเคชันนี้ซะงั้นนะครับ เรียกได้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับเงิน 1 บาทของชาวบ้านครับ หลายคนก็ออกมาโพสต์กันเยอะแยะมากมายรวมถึงวงการหมอลำกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจประถมบันเทิงศิลป์ครับที่ได้ออกมาโพสต์นะครับ หรือแม้แต่ทุกคนแฟนเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดก็ได้ออกมาโพสต์บอกว่าเซเวบล่ะนะครับ หรือออกมาโพสต์บอกว่าทางใครทางมันนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหทุกคนเนาะกลายเป็นกระแสแรงมากๆในตอนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลังจากที่นายกเศรษฐาได้พ้นจากตำแหน่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าทำเอาโอ้โหหลายคนเนี่ยออกมาโพสต์แล้วก็แสดงความคิดเห็น และตอนนี้ครับทุกคนก็ได้เปิด 6 รายชื่อแคนดิเดตนะครับนายกออกมาแล้วครับทุกคนหลังศาลสั่งเนี่ยให้นายกเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งนะครับ ตอนนี้มาดูครับว่ามีใครกันบ้างนะครับ คนแรกครับทุกคนเป็นนางสาวนะครับแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับ คนที่2ครับทุกคนนายชัยเกษมนะครับนิติสิริครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย คนที่3นายอนุทินครับชาญวีรกุลครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย คนที่4ครับทุกคน นายประวิตรนะครับวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคนที่5นะครับนายรพันธ์นะครับสารีรัตน์วิภาคครับหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ คนที่6ครับทุกคนนายจุรินทร์นะครับ รักวิสิทธิ์ครับทุกคนสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะครับทุกคน นี่คือการเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่นะครับเพื่อความก้าวหน้าของประเทศไทยว่างั้นนะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวได้อย่างใกล้ชิดครับทุกคนต้องบอกว่านะครับทุกคนตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์สุดๆเลยนะครับสำหรับเรื่องเงินดิจิตอลนะครับว่าคนที่ลงแอปพลิเคชันไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะมีผลเสียอะไรไหมบางคนบอกว่าเหมือนเป็นการเปิดเผยข้อมูลไปแล้วนะครับ ทุกคนบางคนเนี่ยลงเอาไว้แล้วเอ๊ะยังไงเหมือนมา เรียกได้ว่ากรอกข้อมูลไปแล้วในเรื่องของเลขบัตรประชาชนอะไรต่างๆ อันนี้คือสิ่งที่ประชาชนเนี่ยเป็นห่วงมากๆนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งเมื่อเช้านี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็กลายเป็นกระแสนะครับหลังมตินะครับ5-4 ให้นายกเศรษฐาเนี่ยพ้นจากตำแหน่งนะครับผิดนะครับจริยธรรมร้ายแรงนะครับวันที่ 14 สิงหาคม 2567 ศาลรัฐธรรมนูญนะครับได้มีการประชุมศึกษาหารือในคดีที่สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยจำนวน 40 คนยื่นคำร้องต่อประธานวุฒิสภานะครับส่งคำร้องให้กับศาลรัฐธรรมนูญนะครับวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบไปด้วยมาตรา 82 นะครับว่าความด้วยรัฐมนตรีของนายกเศรษฐานะครับทุกคนนายเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับทุกคน และนายพิชิตชื่นบานนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดนะครับ เฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1นะครับทุกคนอันนี้คือศาลเนี่ยได้มีการสั่งให้ก็คือเมื่อเช้านี้เขาได้มีการประชุมในช่วงเช้านะครับ 9:30 น.ครับทุกคนลงมติก่อนคำวินิจฉัยเนี่ยเมื่อ 15 นาฬิกานี้โอ้โหก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยคนก็คือแห่โพสต์กันเต็มกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะคนในแวดวงการก็คือโพสต์กันหนักมากนะไม่ว่าจะเป็นศิลปินเองหรือว่าประชาชนชาวบ้านเองเนี่ยก็ได้มีการ โพสต์นะครับบอกว่าสรุปแล้วนะครับ สรุปแล้วจะเป็นยังไงต่อนะครับเนาะสำหรับทางด้าน เงินดิจิตอลนะครับทุกคนที่หลายคนเนี่ยถามถึงกันนั่นเองครับทุกคนก่อนหน้านี้ครับทุกคนเนาะหลายคนก็โหลดแอปกันมานะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับหลายๆคนก็เข้ามาถามเหมือนกันว่าสรุปแล้วมันเป็นอะไรยังไงน้องอุ้มอิ่มนะครับก็นี่แหละครับทุกคนนายกเขามีการพ้นจากตำแหน่ง นะครับแล้วก็การโหลดแอปเข้ามาเนี่ยมันจะมีผลเสียหรือว่าจะมีการคนที่แบบว่ามาประสานต่อไหมสำหรับเรื่องนี้นะครับอุ้มอิ่มมองว่าแบบนี้นะครับถ้าสมมติว่าท่านออกไปแล้วและมีนายกเนี่ยเข้ามาใหม่อุ้มอิ่มมองว่าเขาก็อาจจะมาสานต่อกับเรื่องเงินนี้หรือเปล่า ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกนะครับทุกคนเนาะสำหรับเรื่องนี้ประเด็นนี้อุ้มอิ่มก็ไม่ได้มีข้อมูลมากน้อยแค่ไหนเอาตรงๆนะครับอุ้มอิ่มก็ยังไม่ได้มีโอกาสลงเลยยังไม่ได้มีโอกาสลงรายชื่อหมายถึงว่ากรอกข้อมูลเลยแต่ตอนนี้คือประชาชนเนี่ยห่วงตรงที่ว่าการที่ กรอกรายชื่อไปแล้วเนี่ยนะครับจะมีได้รับผลกระทบอะไรไหมอะไรเงี้ยเนาะ ก็ต้องมารอลุ้นกันครับบ้านเมืองเราจะเป็นยังไงต่อไปนะครับทุกคนนะ เนาะบ้านเมืองเราจะเป็นยังไงต่อไป นะครับก็คือ มันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับหลายคนก็บอกว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากเลยค่ะอุ้มอิ่มนะครับเนี่ยคือบางคนเนี่ยครับทุกคนมีการกรอกแอปพลิเคชันไปนะครับโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet นะครับ ท่านไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากเป็นอดีตไปแล้วเนี่ยครับทุกคนคือเหมือนกับ ปิดแอปไปเลยอะนะครับทุกคนเหมือนกับแอปนี้โดนปิดไปเลยคือก็ต้องลบแหละถูกไหมครับทุกคนอันนี้อุ้มอิ่มไม่รู้ข้อมูลนะว่าเราจะต้องกรอกหรือว่าเราจะต้องลบเพราะว่าตอนนี้มันเด้งมาแล้วบอกว่าท่านไม่มีสิทธิ์เนื่องจากเป็นอดีตไปแล้วก็แปลว่าแอปนี้อาจจะโดนลบไปแล้วหรือเปล่าจากตัวแม่เขาอะนะครับทุกคน ทีนี้ก็ต้องมารอลุ้นเนาะทุกคนว่าใครจะได้เป็นนายกนะครับ ใครจะได้เป็นนายกซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนายกเศรษฐาเนี่ยอดีตนายกเนี่ยเขาก็ได้มาโพสต์นะบอกว่าผมเคารพการตัดสินใจของศาลรัฐธรรมนูญครับยืนยันว่าตลอดระยะเวลา1ปีที่ดำรงตำแหน่งเนี่ยพยายามทำทุกอย่าง นะครับ ให้ถูกต้องที่สุดแล้วมีความตั้งใจในการทำงานนะครับยึดมั่นอุดมการณ์ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับรับฟังทุกฝ่ายและยืนยันว่านะครับไม่ได้ทำตัวขัดแย้งกับทุกๆคนนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านเนี่ยได้ออกมาโพสต์เนาะอันนี้คือล่าสุดเลยนะที่ช่องวันเนี่ยได้ออกมาโพสต์นะครับทุกคน อุ้มมองว่านะครับสำหรับเงินดิจิตอลเนาะข้อมูลอะไรต่างๆเขาน่าจะ ไม่รู้ว่ามีไม่น่าจะมีผลเสียอะไรหรอกครับทุกคนเขาก็น่าจะมีการลบแอปทิ้งไปนะครับถ้าสมมติว่าไม่ได้มีการแบบว่าสานต่อแล้วนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับคือลบตัวแม่ไปก็คือน่าจะไม่มีผลอะไรกับการที่แบบว่าเราไปกรอกเลขบัตรประชาชนอะไรเงี้ยนะฮะ นะครับ โอ้โหตอนนี้คนถามอุ้มก็เข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับทุกคน เนาะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตหน่อยตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยบนโลกโซเชียลเนาะสำหรับ ทางใครทางมันเนาะสำหรับเงิน Digital Wallet นะครับก็น่าจะถ้านายกคนใหม่มาสานต่อก็โอเคถ้าไม่มาสานต่อก็มิมองว่าประชาชนก็คงจะเนาะได้ไม่ได้ก็คงไม่เป็นไรนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ